ขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิประกันสำหรับผู้ป่วยนอก ให้ไปที่ระบบผู้ป่วยนอก และไปที่ปุ่มบันทึกส่งตรวจ หากท่านต้องการค้นหาชื่อคนไข้ ให้กรอกเลข เอช เอ็น ของคนไข้ หากกรอกเสร็จเรียบร้อย กดที่ปุ่มประกันชีวิต ระบบจะมายังหน้าตรวจสอบสิทธิประกัน ท่านสามารถเลือกประเภทการเคลมของคนไข้ได้ กรณีอุบัติเหตุจำเป็นจะต้องกรอกเวลาในการเกิดอุบัติเหตุด้วย และเลือกประเภทและบริษัทประกัน การเลือกบริษัทประกัน หากไม่ทราบสามารถเลือกทั้งหมดเพื่อค้นหาได้ จากนั้นกดที่ปุ่มตรวจสอบสิทธิ์ ระบบจะทำการค้นหากรมธรรม์หลังจากที่ระบบตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันดับแรกให้ดูที่เลขที่อ้างอิงจากประกัน หากขึ้นเลขที่อ้างอิงจากบริษัทประกัน หมายความว่าคนไข้ได้ซื้อกรมธรรม์ไว้กับบริษัทนั้นๆ คลิกที่กรมธรรม์จะขึ้นรายละเอียดทางด้านขวามือ เลือกใช้กรมธรรม์ที่มีสถานะคุ้มครองว่ามีผลบังคับ และสถานะการใช้สิทธิ์ว่ามีสิทธิ์ จากนั้นกดตกลง ระบบจะขึ้นหน้ารายละเอียดของการส่งตรวจผู้ป่วยนอก หากเช็ครายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดไปที่บันทึกเป็นอันเสร็จสิ้น เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิประกันของผู้ป่วยนอก